หลังจากที่ผมเก็บเกี่ยว ผลผลิตลำไยไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะเข้ามาเลาะแขนงแต่งกิ่ง นะครับเลาะแขนงก็คือการเลาะแขนงด้านในเนี่ยครับ นี่คือแขนง เล็กแขนงน้อยๆเนี่ยครับนี่คือแขนงครับ เราจะเลาะจากในต้นนะ ตรงไหนต่ำๆเราก็ใช้ มีดขอฟันได้ครับแต่ถ้าสูงๆเราก็ ต้องใช้ตะขอ เพราะว่าสูงๆอ่ะมันขึ้นยากลำบากต้องใช้ตะขอต่อดึง นี่คือการเลาะแขนงนะครับเลาะข้างในให้เกลี้ยง นะฮะ เพื่อที่ป้องกันโรคและแมลง และอีกอย่างหนึ่งช่วยในการกระตุ้นการแตกยอดใหม่ ก็คือ ปุ๋ยที่เราหว่านไปจะได้ไม่ตก มาเป็นอาหารของกิ่งแขนงด้านในแบบนี้นะฮะ เราจะส่งไป ที่ยอดเลย นะฮะจะทำให้เกิดยอด ใบใหม่นะฮะ3 ยอดนั่นเอง แล้วแต่นะครับว่าใครจะ ต้องการกี่ยอดส่วนมากโดยทั่วไปตามหลักเกษตรเขาจะต้องการ3 ยอดใบ แต่ชาวสวน ที่เขาทำกันโดยทั่วไปนะครับต้องการที่ เอาผลผลิตให้เร็วโดยทั่วไปก็จะทำการลาดแค่2 ยอดนะครับต่อไปการแต่งกิ่งนะฮะ แต่งกิ่ง โดยทั่วไปนะฮะ การแต่งกิ่ง ทีมงานรับจ้างส่วนมากเขาจะบอกว่าแต่งกิ่ง1 2 1 3 1 4ไอ้คำว่า1 2 1 3 1 4เนี่ย บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ บอกง่ายๆนะครับ นี่คือกิ่งที่เราจะนับนะครับ นี่คือ1นะฮะและมันก็แตกออกมา2นี่ครับเขาเรียก1 2นะครับแล้วเราก็มานับต่อไปคือกิ่งนี้นะฮะ นี่1แตกออกมา1 2นะนี่คือ1 2เนี่ยดูง่ายๆครับ อันนี้1 1 2นะครับ แล้วคราวนี้เราจะแต่งปลายใช่ไหมครับ แล้วเราจะคัดยอดยังไงมาดูนะครับนี่คือ1 1กิ่งนะฮะ1กิ่งแตกออกมาเป็น2นี่ฮะ ตัวนี้ถามว่าบางคนจะตัดทิ้ง แต่ถ้าเขาได้รับแสงแดด ไม่จำเป็นต้องตัดนะครับกิ่งตัวนี้ บางคนเห็นไม่สวยนะครับตัดทิ้งเลย จังหวะที่เขารับแสงแดดได้เลยคือเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เราก็เลาะแขนงนิดนึงนะฮะ เลาะแขนงนิดนึง ไว้แค่นี้ครับ1 2นะฮะ1แตกออกไป1 2นี่ครับ แล้วก็มากิ่งนี้ นี่ครับ1นะฮะ1 2ก็คือ1 2ตรงนี้นะฮะ วิธีนับง่ายๆนะครับวิธีแต่งกิ่ง นี่ดูนะฮะ1 1 3นะฮะ นี่1กิ่งนะฮะแตกออกไป3กิ่งใช่ไหม1 2 3นี่ฮะ บางคนฟันออกใช่ไหมฮะเนี่ย บางคนแต่ง2ก็ฟันออกได้ เหลือ2ครับเป็น1 2คือให้มันโล่ง บางสวนเขาต้องการ1 3ก็คือไว้กิ่งเมื่อกี้อ่ะฮะ คือต้องการทึบหน่อย นะฮะหลักการที่ทำสวนลำไยนะครับสังเกตธรรมชาตินะครับไม่ใช่หลักการเกษตรนะฮะ คือเราต้อง ดูจากธรรมชาติ บางคนรับจ้างที่เขามาเข้ามารับจ้างแต่งนะฮะเขาจะถามเรานะครับว่าจะแต่งเหลือไว้กี่ยอดนะฮะ บางคนก็บอก1 2 1 3 1 4นะครับตามที่ผมบอกนะครับ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก แล้วแต่ความเข้าใจนะครับของใครของมันนะครับ แต่ส่วนมากก็คือ หลังเก็บเกี่ยวก็คือแต่งให้มันโปร่งๆไว้ก็ดีครับ จนจะได้แตกยอดใบใหม่ครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มี หลัก การทำสวนลำไยนะครับ กับแนวทางความคิดของเกษตรบ้านๆนะครับสไตล์ผมนะครับก็มีมา <coughs> แบ่งปันความรู้กัน แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ